พาลานังปันติตานันจะเสวนาปัวจจะปัวจดียานังเอตัมมาคาลโมตตังปติโรปเทสวะโสจะปวกเพจะกตาปุญญาตาอัตาสัมมาปณิติจะเอ มังกาลโมตมะมปาหุสัจจันจะสีปจะวินโยจะสุสีกิโตสุภาสิตาจะยาวาชาเอม็ม นะโมตัมมังมาตะปิโตปัฏฐานังปุตตะทารันสสังฆะโหอะนาคุระจะกัมมันตาเอตั

Ka mea zo e tamang Ka la วัวจะนิวะโตจะสันโตเจตการโยตากาเลนะธรรมมาสวานังเอตธรรมะกาลโมตตมังกันตีจะโสวาจาศตาสมณนยะทศนังกาเลนะธรรมมาสะการจา tam kalau mau tamang tebocapprakmacarian jaariasa canangib nasajikiri ya ca tamang tamang kurome ci yaasan tempat dia sokan wir canngke tama kala mo tama e tadi sa di katawa na sa panta ma tingkan di tante sang mang kala mo tama